สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ กล่องที่เรามัดพัสดุไปแล้วนะคะ เป็นของน้องเมื่อวานนะคะ ก็ของน้องเมื่อวานนะคะ จะมีเป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กล่องต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะ แล้วก็มีเป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ อันนี้มีสองกล่อง ของน้องจากภูเก็ตนะคะ อันนี้จะมีสามกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงรายนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นสลามซองนะคะสองซอง แล้วก็จะมีเป็นดินเบาอีกหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ จะมีเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะ กับกล้วยจิ๋วนะ นี่นะคะ อย่างละชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นไอติมวิปครีมนะคะ กับอุ้งเท้าแมวมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ จะมีเป็นไอติมพีชนะคะหนึ่งแล้วก็มีเป็นหมาแฮมเบอร์เกอร์อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะ จะมีเป็นอังปังแมนนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นลูกท้อนะหนึ่งซาลาเปากับฮาเก๋านะคะ มินิอย่างละชิ้น อันนี้จะเป็นหัวซักจิ้งจอก ปูแล้วก็หัวเห็ดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพังงานะคะ ก็จะเป็นแบบสกุชี่มินินะคะ มีเป็นหัวโคอาล่านะคะฮาเก๋าสองชิ้น แล้วก็เป็นปลาหมึกนะคะ หัวเห็ดนะ สตรอเบอรี่นะคะ มินิบานอิโมจิ มินิบานหน้าอูมามินะคะ ปูมินิ ปังหน้าแมว ยูนิคอร์นมินิ แล้วก็จะเป็นลูกพีชมินิด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเค้กปลาโลมานะคะ rainbow หนึ่งชิ้น แล้วก็ก้อนเมฆกาแล็กซี่หนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพิจิตรนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบคัพเค้กฮาโลวีนนะคะหนึ่งชิ้น พีชจัมโบ้นะคะหนึ่งแล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นลูกบอลแตงโมนะคะฮะเก๋ามินิ ลูกบอลสัตว์นะคะ จะเป็นแบบม้าลาย แล้วก็ไอติมถ้วยฟูสีขาวนะคะอีกหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบสกุชี่มินินะคะ แบบไปนะคะหนึ่งชุด แล้วก็จะมีเป็นลูกบอลไฟนะคะ อันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีสองกล่องนะคะ กล่องแรกอย่างแรกมีเป็นสลามซองนะคะหนึ่งแล้วก็พีชขาวจัมโบ้นะคะ อันนี้เป็นเฮดบันแพนด้าจัมโบ้นะคะหนึ่งแล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นกวางเรนเดียร์นะคะ ไอติม soft cream นะคะหนึ่งชิ้น โดนัทมาโพนี่นะคะหนึ่งแล้วก็เป็นมะม่วงสุกนะคะ แตงโมชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบกระป๋องน้ำอัดลมค่ะ กล่องที่สองนะคะจะมีเป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยนกาแล็กซี่นะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็นของไซส์มินิไซส์เล็กแล้วก็ medium ค่ะไปหนึ่งชุดกับสลามนะคะอีกสองกระปุกด้วยนะ อันนี้จะเป็นแบบดินเบานะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบสาม คนมากๆเลยนะคะ